สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาพบกับผมต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมพามาชมเจ้ายาริส หนึ่งจุดสอง Sport Premium คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรถคันนี้บอกได้เลยว่าเลขไมล์น้อยๆนะเลขไมล์เป็นแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ หกแสน กว่าบาทนะครับราคาที่เพชรยนต์ขายแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วบอกเลยเลยว่าเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลไมล์แท้นะครับรับประกันไม่มีกอไมล์แน่นอนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ แปดพัน บาทนะ แปดพัน บาทนะ เจ็ดพัน ปลายๆ แปดพัน บาทนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะอย่าช้านะราคาดีๆนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและเป็นรุ่นท็อปสุดนะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินมาให้ด้วยหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะดอกเบี้ยถูกๆนะใครสนใจนะอย่ารีรออย่าช้านะครับใครสนใจรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กันมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าหน้าหล่อมากๆนะคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี แล้วนะมีไฟ daylight มาให้เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับหล่อๆนะ คันนี้ยังยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะสภาพแรกเข้าอาจจะมีร่องรอยตามฝุ่นหรือว่าร่องรอยตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ผมรับประกันนะครับบอดี้เดิมนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะเรากล้ารับประกันได้เลยนะลงในระบุสัญญาซื้อขายชัดเจนนะตรวจสอบพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ไฟไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาแล้วนะโคมไฟบอกได้เลยว่าไม่มีเหลืองไม่มีแตกแน่นอนนะครับได้เป็นสีขาวสีแบบว่าหล่อๆแบบนี้ตัว Black Top หลังคาดำนะเป็นรุ่นหลังคาดำนะครับตัว หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะนี่ shark fin ด้านหลังมีมาให้แล้วติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคัน กระจกเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานนะไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวพามาดูที่ด้านล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ได้เป็นแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาขอบสิบห้านะแม็กขอบสิบห้านะครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดยางแท้ติดรถนะครับแม็กแท้ติดรถนะครับยางผมเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นถ้าใครสนใจบอกได้เลยว่าเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นได้ยางปีใหม่ๆเอาไปใช้ปียี่สิบสี่เลยนะถ้าพี่สนใจนะบอกได้เลยผมเปลี่ยนให้ฟรีสี่เส้นเลยนะข้อตรงข้อต่อตัวรถนะไม่มีอ้าเลยนะดูได้เลยนะยังไม่ทำการปรับสภาพไม่ได้ทำการล้างนะแค่แว็กยางเช็ดนิดๆหน่อยๆนะคันนี้ถือว่าโดยรวมถือว่าดีนะโครงสร้างบอดี้เดิมนะไฟเลี้ยวมาให้ที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยกระจกมองข้างได้เป็นแบบเปิดพับไฟฟ้านะได้เป็นสีดำด้วยนะสีดำนะครับมือเปิดนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ Smart Entry มีมาให้แล้วนะตรงนี้นี่นะกุญแจได้เป็นแบบ keyless แล้วนะครับคันนี้กุญแจ keyless นะนี่เบาะหนังตึงๆแบบนี้นะเดินด้วยด้ายสีน้ำเงินนะสภาพสวยนะเดี๋ยวเราดูแลให้หมดทุกอย่างล้างซักเบาะให้ใหม่กริบกว่านี้แน่นอนนะราคาเท่าเดิมนะไม่มีอัพราคาขึ้นแน่นอนนะพวงมาลัยเดี๋ยวผมพามาชมนะ ผมพามานั่งนะครับพวงมาลัยได้เป็น multifunction แล้วนะครับหล่อๆแบบนี้พวงมาลัยสามก้านนะสภาพสวยไมล์แท้นะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะ นี่ น้ำมันนะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้วเป็นก้อนๆแบบนี้นะไม่ใช่เข็มนะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะก็จะได้ push start มาแล้วรุ่นท็อปนะครับคันนี้นี่มีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะแจ้งเตือนก่อนการชน off run มีมาให้แล้วโหมดการล้อลื่นไถลนะรุ่นท็อปเท่านั้นนะถึงมีหน้าจอมีมาแล้วนะครับนี่หน้าจอ touch screen แล้วกล้องถอยมีมาแล้วแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังนี่ มาดูกล้องหลังนะ เส้นกะระยะมีมาแล้วกล้องหลังชัดแจ๋วมากนะหน้าจอ ขนาดใหญ่อยู่พอใช้ได้หน้าจอ รุ่นท็อปได้เป็นกระจกตัดแสงออโต้แล้วด้านหลังนะรุ่นธรรมดา หนึ่งจุดสอง สปอร์ตไม่มีนะแต่เฉพาะรุ่นท็อปมีเท่านั้นนะครับและดูสภาพเบาะโดยรวมนะเบาะตึงๆเลยนะครับหลังคาก็จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับนี่สีดำๆนะครับสภาพสวยนะยังไม่ทำการล้างเราล้างให้หมดนะเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บนะเราดูแลทุกจุดไม่ต้องห่วงนะคอนโซลด้านนี้ในสภาพดีนะสภาพดีที่เก็บของ book service เรามีมาให้พร้อมไม่ต้องห่วงนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์ได้นะไปออกป้ายแดงบอกได้เลยว่า ดาวน์เป็นแสนนะที่ผม ที่เพชรยนต์นะเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนสบายๆแค่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทเท่านั้นนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคอนโซลคอนโซลสภาพสวยนะรายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวจบนะรายได้ หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวจบเลยนะสำหรับคันนี้นะมาที่บอดี้ตัวรถนะครับนี่หัวนงหัวน็อตดูได้เลยนะครับไม่มีอ้าไม่มีรอยขันแน่นอนนะนี่สีเดิมนะครับทั้งคันไม่มีการเก็บสีมานะหัวนงหัวน็อตสวยเดิมนะแค่ไม่ได้ทำการปรับสภาพเฉยๆนะบอกได้เลยว่าสวยกิ๊บนะครับดูได้เลยนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนแบบนี้นะถ้าใครสนใจรถเดิมนะที่เพชรยนต์เท่านั้นนะครับหล่อๆแบบนี้ นะแต่ผมเก็บงานรายละเอียดให้หมดทุกอย่างนะสำหรับเจ้าคันนี้เดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังนี่คิ้วกันสาดติดมาให้แล้วรอบคันนะคันนี้เป็นรุ่น Black Top หลังคาดำเดี๋ยวมาดูไฟท้ายก่อนนะไฟด้านท้ายได้เป็นแบบ Light Guiding แอล อี ดี แล้วเป็นรุ่นห้าประตู Hatchback นะครับไลท์ฟ้าด้านหลังมีมาแล้วนะ shark fin ด้านหลังมีมาแล้วนะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในตรงนี้นะครับนี่สปอยเลอร์ด้านหลังหล่อๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังคนนั่งตรงนี้นะ ด้านหลังคนนั่งตรงนี้ได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะสภาพสวยนี่ นะคราบอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ต้องห่วงนะเป็นเบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะเบาะหนังทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาง่ายนะและสวยแน่นอนนะรูเสียบด้านหลังมีมาให้ถึงสองอันเลย ยู เอส บี นะรุ่นท็อปเท่านั้นนะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะ สวยจัดๆนะเดี๋ยวผมพามาเปิดด้านหลังให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ชมนี่ด้านท้ายนะครับกว้างขวางนะเป็นรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูนะสามารถจุของได้เยอะเก็บของได้เยอะมีไฟส่องสว่างมาให้แล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้นี่ผมพามาชมบอดี้โครงสร้างตัวรถนะครับ รับรับประกันแท้ทุกแท้ทุกแท้ทุกอย่างเอาง่ายนี่นะครับสวยเดิมนะครับเราต้องทำความสะอาดอยู่แล้วนะครับด้านนงด้านในตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะ บอกได้เลยว่าบอดี้เดิมเครื่องมือแม่แรงอะไรมีมาให้พร้อมนะคันนี้เดี๋ยวเราใส่ให้ไม่ต้องห่วงยางอะไรเรามีมาให้นะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับดูได้เลยนะหัวน็อตไม่มีขยับนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนี่ นะกล้องมองหลังติดมาให้แล้วด้วยนะกล้องบันทึกด้านหลังนะคันนี้โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคากล้องบันทึก อัตโนมัติ คันนี้นะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวผมก้มให้ดูนะช่วงลงช่วงล่างนะครับไม่มีสนิมเลยช่วงล่างดำๆดีๆแบบนี้พร้อมใช้งานนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับบอดี้ตัวรถดูได้เลยรอยลักยงลักยิ้มไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะครับนี่ล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแน่นอนเดี๋ยวพาไปชมด้านฝั่งคนนั่งนี้กันต่อนะครับนี่นะภายในถือว่าสวยเลยสำหรับตัวตัวนี้นะ หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับนี่หัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขยับใดๆเลยหัวน็อตสวยเดิมนะครับดูได้เลยนะนี่ผมให้ดูนะนี่เม็ดอาร์คมาแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะอย่าช้านะ ช้าหมดอดนะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับใครจองก่อนผมให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันต่อสำหรับเจ้าคันนี้ว่าหล่อแค่ไหนนะแล้วดูด้านหน้าเป็น ดีไซน์ใหม่แล้วตัวใหม่แล้วนะหล่อมากๆนี่มาครับเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันคันนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ อี แล้วนะไม่ใช่เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับสภาพเครื่องยนต์บอกเลยว่าดีมากๆนะไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับดูได้เลยนี่ ห้องเครื่องแบบแห้งๆนะไม่มีแบบว่ารอยน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่นอนนะนี่สภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานนะแบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ฟรีไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่เอาไปลูกใหม่ๆยางใหม่เปลี่ยนให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะแล้วประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยอีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะดูคานด้านหน้านะครับดูได้เลยไม่มีการบิดเบี้ยวนะด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่หม้อน้ำมงหม้อน้ำเดิมหมดนะครับนี่พัดลมเดิมนะไม่มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะนี่หัวน็อตรูน็อตคมๆแบบนี้นะครับไม่มีบิดอาแน่นอนนะครับนี่รูน็อตหัวน็อตแบบคมๆด้านในนะซอกด้านในนี่หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะไม่มีรอยประจงประแจขันแน่นอนนะด้านบนด้านล่างดูได้หมดนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีนะครับพร้อมใช้งานนะครับป้ายคำเตือน นี่ยังมีให้พร้อมนะดูฝั่งนี้กันนะครับฝั่งนี้ก็มีมาให้พร้อมนะไม่มีรอยขันแน่นอนเรากล้ารับประกันนะโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับตรวจสอบพบเจอเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับเอาไปแบบแถมตังค์ให้ด้วยนะครับได้เป็นตัวใหม่นะยังไม่ทำการปรับสภาพนะสำหรับเจ้าคันนี้ทำไมถึงถ่ายก่อนให้ดูนะบอกเลยว่ารถเราเข้ามาไวแล้วก็ติดจองไวมากถ้าพี่สนใจนะพี่รีบติดต่อมาแล้วจองก่อนผมให้สิทธิ์คนนั้นก่อนนะเราปรับสภาพให้ฟรีนะไม่ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไม่มีบวกเพิ่มนะสำหรับราคาตัวรถ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้เครดิตดีใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะอนุมัติไวรับรถภายในวันได้เลยนะพี่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับอยากเซ็นไฟแนนซ์ไม่สะดวกมาเซ็นที่นี่นะผมมีบริการพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะเรามีมากกว่าสิบแบงค์เลยนะให้เลือกนะเราจะเลือกที่ดีที่สุดให้พี่เลยนะดอกเบี้ยถูกๆเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะผมมีพี่ๆไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยอยู่เหนือใต้ออกตกไปได้หมดนะครับฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับถ้าพี่สนใจอย่าช้านะแถมมีบริการรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านด้วยนะถ้าพี่สนใจนะบอกได้เลยว่ามีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะครับบอกได้เลยว่าใครอยู่ใกล้ๆละแวกเสรีไทยเจ็ดสิบนะครับบริษัทอยู่เสรีไทยเจ็ดสิบเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆละแวกนี้มาทดลองขับมาเดินเที่ยวชมบรรยากาศก่อนได้นะครับรถเยอะแยะมากมายนะครับถ้าพี่สนใจคันไหนพี่บอกแจ้งผมมาได้เลยนะหรือพี่อาจดูคลิปนี้แต่อยากดูเป็นรุ่นอื่นได้นะครับ เอ ที ก็มีนะ Yaris เอ ที ห้าประตูเรามีเยอะแยะมากมายไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะถ้าสนใจอย่าช้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยหรือ ไอ ดี Line ที โอ บี พี ดี เอ นะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดเลยนะ add เข้ามาได้เลยนะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามมันก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับถ้าสนใจอย่าลืมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรลองกดติดตามไปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ